เว้ย เอะเอะ
โอ้ยอันไหนก็น่ากิน
อะไร
จะเป็นก้อนๆอ่ะ
โอ้ยนี่ไม่เคยกินอะ
เอาเหรอ
ถ้ากินอันนี้อร่อยก็กินนี้ไปก่อน
จะลองสั่งมาแบบอย่างอื่นอย่างละห่อไง
บางอันอ่ะมันก็จะไม่อร่อย
เอามาเดี๋ยวสั่งมาเผื่อ เอากี่ห่อ
เออ เอากี่ห่อเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวว่าจะสั่ง จะได้ไม่ต้องเสีย
เออ
สั่งมาเผื่อจอยนะ
ได้ได้ได้
เอ๊ะเอ๊ะ บ้า ไม่ใช่ นี่เหรอ มาแป๊บนึง
อืม เออ
ใกล้บอกใกล้บอก
อืม ขอบคุณค่ะ
จอยนี่เพชรเต็มตัวเลยวะ
เออ
เพชรเยอะมากเลยอ่ะเกลียดอ่ะ
อืม <coughs> สั่งมาใส่เรื่อยๆกับพี่เพชรไงเหมือนอยู่กับพี่อ้อยเลย
สวยสวย เห็นอยู่ในรูป นั่งทำอะไรไม่รู้เห็นสร้อยข้อมือสวยเหรอ เห็นในไหนวะ TikTok เหรอ
ของใครอ่ะ
จอยไงเล่น TikTok อ่ะเห็นนั่งทำอะไรอยู่ไม่รู้
เออเหรอ อ่า อืม
เห็นกำไลอยู่วิ่ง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 
อืม
ไอพี่แพทนี่ผู้หญิงผู้ชายวะ
อืมนั่นดิ ใครๆก็สงสัยเนี่ย
ผู้หญิงผู้ชายจอย
ไอแดงก็สงสัยมันก็บอกว่าให้แดงจับตู
แล้วผู้หญิงผู้ชาย
ไอแดงก็ไม่กล้าจับ
เขาเป็นผู้ชายเหรอ
อืม มึงมีไข่ อะไร
จอยขนมนะ
อืม
ขนมลาดเขียวนะ
ค่ะ
จอยต้องลองชิมนะ
จ้ะ
มันเหลืออยู่ห่อเดียวพอดีเลย
อะไร อ๋อเหรออันนี้อันนี้มาใหม่นะ
อืม
พี่สั่ง
ไม่เห็นอีก จอยงงนึกว่าให้อันเมื่อกี้
อืม
เฮ้ยแมวใครอ่ะ น่ารักจัง
เหนียว
นี่อะแมวเนี่ย
อ่า
แมวที่นี่เหรอ
อืม
ทำไมหน้าตาน่ารักจัง
ขโมยกลับบ้านไหม
แมว
ไม่เอาเหรอ
ขอเตะที แมว ชอบแกล้งแมว
มันร้องอ่ะน่ะ
แมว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  แมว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 
ปะเอ๋มันไป
เฮ้ยจอยเรียกง่ายด้วย
มันไปหาพี่อ่ะ
มันมาหาจอยอ่ะอยู่ข้างหลังจอยแล้วแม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 ว
มันมันได้ยินกลิ่นเนี่ยเอาเข้า
แมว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 
เออเออ ไอ้ปลา
จอยไปเถอะโอ้ย
สองคนนั่นแหละมันกิ้งกันอ่ะตลกอ่ะ
แมวใครวะหางกุดด้วย
อ้าวไม่มีหาง บัว
อะไรวะหิวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
กินแล้วเหรอกินหมดแล้วเหรอ
แมวหิวขนาดนี้เลย
เขาไม่ได้กินข้าวหรือเปล่า
ให้หมดแล้วก็ได้ มาตอนจะหมดแล้วไง เมื่อกี้เหลือตั้งเยอะไม่มา ต้องร้องหัวเราะดังกว่าเราอีก
ขายวะเนี่ย
เสียงผู้หญิงนี่หว่า
อืมอยู่ที่ไหน
ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะ อ๋อเมื่อกี้มันจะไปกินอันนั้นมันมีแต่เปลือก
จริงเหรอ
แมวหน้าตาดีด้วยนะเนี่ย กินไปลูกไม่ต้องตกใจ ขอเตะตูด แมวพิการด้วยค่ะหางกุด
มันไม่ได้พิการซะหน่อยแค่หางกุด
หางแบบ หางเหมือนเหมือนโดนพับอยู่อ่ะ
เหรอ
จอยต้องแกล้งเอาหนังยางรัดไว้แน่เลย
อืม
มันถึงเป็นเช่นนี้
โม่
ไม่พอแล้วแหละต้องให้เพิ่ม โยนใส่หัวนะ
หืม
พื้นอะ
ไม่เลย เอา เอาตายแล้วลูกบอลอยู่นู่น
กินไปกินไปไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่า จะให้อีก ไอเหมียวกินให้หมดดิให้ไปตั้งเยอะ
อิ่มแล้วเด้อ
กระโดดขึ้นตักจอยเลยกระโดดขึ้นตักจอยเลยระวังนะแมวมันเอออะไรนะเล็บคม แค่จอยไอแฮมมันสะดุ้งเลย <laughs> กระโดดขึ้นเลยกระโดดขึ้นเลย
หิวข้าวหรือเปล่า ไม่เอานะเดี๋ยวแป๊บนึงไปใส่ในถุงให้
หายไม่แมวกระโดดขึ้นไปกินข้าวฮาเลย
ฉันฉันยังไม่หมดนี่จ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวคว่ำ
โอ้อืม เอา ลูกบอลฉันไปไหน
<laughs> แมวบอกแกะให้กินหน่อย
เดี๋ยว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 
แมวแมวแมวมานี่มาเดี๋ยวจอยแบ่งให้กิน แมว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 
พี่ซีหิวข้าว
แมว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  มานี่เร็ว มานี่นี่ข้างบนนี่
มีมีมี
ข้างบนนี่
กูพูดเลยนะเนี่ย
นู่นข้างล่างข้างล่างแล้วนู่นนู่นนู่น
มีมีมี มา กินกุ้งหรือเปล่า
ได้กินแล้วเว้ย เมื่อกี้หิวตั้งนาน อ้าว ต้องออกมากินนอกถุงด้วยนะในถุงไม่กิน
อืม โอ้ย
<laughs> ก้มไว้ก่อนไม่รู้อยู่ไหน
叫么？
ทำไมพี่ค่าตัวเล็กนิดเดียวยังอยู่ในสนาม
ใครอะ
พี่โทนเนี่ยเหลือตัวนิดนึง
อยู่ไหนแล้วเนี่ยอืมทางนู้น กินให้หมดดิกินแต่กุ้งอะ
นี่มันแมวฉลาดนี่หวะ
<laughs> กินข้าวดีหิวข้าวไม่ใช่เหรอหืม
หิวข้าวกินข้าวดีกว่า
ไปละ มันจะปีนขึ้นมาแล้วอย่าง น่ะน่ะแง่ไม่เอา
ทำไมอ่ะขึ้นมาแล้วเหรอ
เขาให้ข้าวเราตัวก็ไม่กินหมด
เออ เรามานั่งข้างล่าง
อืม <laughs>
นี่นี่กระดิกหางด้วย หางหาง
หาลูกไหมอ่ะมีมีลูกไหม
มันพับ
โน เนี่ยข้าวอ่ะ เนี่ยเออนั่นแหละ หน้า กุ้งเหรอ
มันน่ารักนะเนี่ย มันน่ารักอยู่นะดูหน้ามันเล็กนิดเดียวเอง โอ้ กินไม่หมด
แหม่
กินกับกุ้งอ่ะ ไม่อยากให้แล้วนะเปลือง พี่จะลองเฮ้ยแต่มันเผ็ดอ่ะ
ไม่เอาไม่ต้องให้เขาหรอกขนาดข้าวผัดมันยังไม่กินเลย
เผ็ดยาเลย จะลองใส่หมูลงไปนิดนึงแต่มันเผ็ด เดี๋ยวแกล้งแมวอีก โอ้ยนั่งรอ
เฮ้อ เฮ้ย อืม
โอ้โห
อุ้ย รู้จักได้เหรอ
เฮ้ยเห็นแล้ว
เขายังเห็นกุ้งอยู่ไง ไม่ลอง หมดแล้ว
เดี๋ยวเราไปเออเออละเจ๊ป่ะ
อืมฉันยังกินไม่หมดเลยบินไปบินมา เฮ้อ
น้ำอะไรหยดออกมา
อือหือ เนี่ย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 กุ้งเห็นไหม เนี่ย อืม เอ้า ให้มันมันก็ไม่กินมันปอกเปลือกไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็น
เอาก็เสียดาย
แกะไม่เป็นเสียของเลยทีนี้
ใกล้บ้าแล้วก็ใกล้บ้า
หมดแล้วจ้า เอออะไรก็ไม่รู้
แมวแมวแมวสวัสดี กินให้หมดที่ให้ไปอ่ะเราจะไปกินต่อ
โอ้โอ้พี่ชิน ละเจ๊ป่ะ
นั่นแหละอ่ะกัดนิ้วเลยอ๋อ ประจบประจบ
มาอ้อนอย่าง
มาอ้อน
ก็กินกุ้งดิแกดิ
ก็ให้แล้วทำไมไม่กินล่ะคะ
มันจะกินอะไรแต่มันแกะไม่ได้ จ้า ไม่เอานะ เอาลูกบอลไปไหนหมดอ่ะ
ไม่ให้แล้ว ให้อะไรก็กินไม่หมดสักอย่าง ต้องขอเลยนะ อืม
ได้พี่ได้แล้วได้โอโอ แล้วเจ๋อ
ติดใจจอยแล้วว่ะ
อืมแกะกุ้งไม่ได้แกะกุ้งให้มัน
ไปเตะบอลเลยไปกลางสนามอ่ะวิ่งไปเลย ไป อ้อนจอยแล้วแหละจอย คันขาจอยแล้ว ฮะอะไรนะพูดอะไรนะพูดว่าอะไรนะ
แกะกุ้งแกะกุ้ง
ฮะพูดว่าอะไร ไปไหนจะไปไหน อันนี้เป็นลูกหรือเป็นแม่เนี่ยฮะ
เออเออเดี๋ยวแป๊บนึง
น่าสงสารจังอยู่ตัวเดียวเหงา
ไม่ใช่อยู่ตัวเดียวมั้งมาจากไหนเนี่ย
นั่นน่ะดิ ฮัลโหลขอโทษอยู่ไหน มาจากไหน หนูมาจากไหน หนู
ไก่บอกไก่บอกไก่บอกว่าของ ได้แล้วพี่น้อง
โอ้โหจอยกูกลับบ้านแล้วแหละ
ได้แล้วพี่เด้ได้แล้วพี่เด้ได้แล้วพี่เด้ เอเอละเจ๋อตัว
น้อง น้องอยู่ไหน กินยาซะแล้ว เอาสองคนนั้นทำอะไรกันนะ
ปัง
โอ้เด้พี่เด้ ได้แล้วได้แล้วโลว่าโอ้เนาะ
<coughs> วิเตอร์ มาเฮียเฮียหมุนไปไหนวะ
ไก่บอกไก่บอก ได้แล้วได้แล้วสวงแล้ว โอ้น่ะป้าจะแซ่เอาพี่เออ
เอ้ย
เอเอ ละเจ๋อตัวจะโม ว่าเธอ
那对，哎，路德山呢？给他了，看来给他烫了给。
ปัง
หมดเวลา หมดเวลา
สองชั่วโมงสองเอ็ดต่อยชั่วโมงนึงเว้ย หมดเตหนึ่งเครื่องหมดเตหนึ่งเครื่องคือก่อยชั่วโมงนึง ต่อเลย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 